ไม่ได้มีเล่าให้ฟังบ้างครับแต่ก็ก็ผมก็ให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวนี้คอมเมนต์บางทีก็แรงไปนิดนึงครับว่าบางทีเราบังคับความคิดคนอื่นไม่ได้เลยเขาก็มีนอยอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าบางทีมันก็เดี๋ยวนี้บางคนคอมเมนต์ไม่คิดถึงใจคนอื่นอะไรเงี้ยสวยสิจ๊ะ
เออสวยขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
สวยขึ้นจ้ะ
โอ้ค่ะมันยังไงมันหวานออกสื่ออะค่ะ โอลาลาล่าสุดอะค่ะมันยังไงอะ
อ๋อโอละลาล่าสุดเหรอครับ
ค่ะ
ก็ ชวนน้องจันจิมาออกครับ
เออยังไงที่มาที่ไปของการชวนเขามาออกมาเป็นยังไงครับพี่โอค่ะ
แฟนๆโอละลาเขาเรียกร้องฮะเขาอยากดูว่ามีเขาน้องก็มีแวบๆมาอะไรเงี้ยครับก็เลยชวนมาเพราะว่าเอ่อ
เออ
คอนเทนต์มันเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับสุนัขอะไรเงี้ยซึ่งน้องเขาถนัดอยู่แล้ว
เออก็เลย
นานไหมคะกว่าใจอ่อนเพราะว่าแฟนๆเรียกร้องนานแล้วนะ
เออผมก็ขอไปครับแต่พอดีเอ่อรายการผมก็มันน่าออกด้วยแหละฮะเขาก็ใช่ฮะ
โอ้ยเหรอ เออ
ครับมัน
เออเป็นการเชิญชวนเขายังไงครับว่าให้ให้มาออกรายการเนี่ย
ก็ บอกว่ามาออกรายการโอลาหน่อยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจะไป งานที่แบบเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับแบบสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยครับ
กว่าจะได้คิวมายากไหมคะ
เออก็ไม่ได้ยากมากครับจองไว้ก่อนครับ
เออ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 ก็คือตลาดคือหวานไปเลยนะคะ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับแต่ก็
เออ
ก็เป็นเป็นเทปที่น่ารักก็อยากให้ไปดูกันด้วยครับเป็นแบบว่าไปตลาดที่แบบเออบางคนอาจจะไม่รู้จักอะไรเงี้ย
เทปนี้เก่งเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่า อี พี นี้เก่งเป็นพิเศษ
เกรงเหรอครับ ไม่เกรงครับน้องเขาสบายสบายอยู่แล้วอะไรเงี้ยโอ้ก็ชิวๆครับพี่
ไม่จริงๆน้องไม่เก่งแต่ว่าพี่โอก็เหมือนเก่งนะคะใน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 ยูทูบอ่ะ
ผมเก่งของผมทุกวันอยู่แล้วฮะ
เออ
ครับผม
เออเห็นไหมพูดน้อยเป็นพิเศษนะคะในในคลิปอ่ะ
เอาละครับ
อืม
อาจจะแบบใหม่ๆอยู่ด้วยอะ
นะฮะเออ
ครับ อ๋อครับ คือน้องเขาเฮฮาอยู่แล้วด้วยครับเป็นคนอารมณ์ดีอะไรเงี้ยยิ่งไปแบบเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงน้องเขาชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เออแล้วเราชอบไหมคะ
ชอบ
อ๋อชอบสัตว์เลี้ยง
ชอบสัตว์เลี้ยงสิจ๊ะ
เออโอเค
ครับ ไม่เยอะนะครับก็แบบเอ่อถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับมีคนมาขอถ่ายรูปมากกว่าครับอืม
อืม
ไม่มีใครแซว ครับ
แล้วเนี่ย
เออก็ดีนะครับโอ้โหคอมเมนต์เยอะเลยครับแล้วก็คนดูค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะฮะจากที่เยอะอยู่แล้วเยอะไปอีกครับผม
เออ
เดี๋ยวชวนมาอีกจ้ะ
เออจริงๆวางคอนเทนต์ไหมครับว่า อี พี สองที่จะชวนน้องเขามาออกเนี่ยจะเป็นทำอะไรอะไรยังไง
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
เออ
ใช่ฮะ
ไม่จริงๆแฟนก็อยากเห็นแบบมุมมองแบบเวลาน้องอยู่กับพี่โอสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไงฮะจัดให้แล้วก็ต้องไปดูแล้วครับ อี พี นี้
เออ
ฝากไว้ด้วย
เออเออเวลา
จ้ะ
อะไรก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่โอเวลา
ใช่ครับก็ชิลๆอยู่แล้วครับอืม
อืม
อย่างน้องเขาขอไปหนึ่งล้านลดเหลือหนึ่งแสนอะไรอย่างเงี้ย
ค่าตัวเหรอฮะ
เออค่าตัว
แล้วสรุปเรา
อันนี้ยังตกลงกันไม่ได้เลยฮะว่าค่าตัวเขาจะเท่าไหร่ครับ
เออ
ยังฮะ
เออ
ครับรวบรวมเงินอยู่ครับ
เออก็คือจริงๆออนไปแล้วนะแต่ว่ายังไม่จ่ายนะครับ
ยังตกลงกันไม่ได้ครับเพราะเขาเรียกมาเยอะอยู่
เออ เออเดี๋ยว
ครับ
แต่เราก็ทุ่มเต็มที่ไง
เต็มที่
เออ
ครับ
เออ
พี่โออย่างเอ่อมีเรื่องของจันจิด้วยที่เหมือนดราม่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ได้เห็นใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการลบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องที่เขาแบบมาทักว่า
อืม
หน้าที่สุดอะไร
โอ้อันนี้ไม่รู้เรื่องครับอืม
เออ
ได้ให้กำลัง
เออ
ออกมาอัดคลิปออกมาอะไรเงี้ยเราได้พูดกับพี่โอไหม
ไม่ได้มีเล่าให้ฟังบ้างครับแต่ก็ก็ผมก็ให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับอืมเพราะบางทีเดี๋ยวนี้คอมเมนต์บางทีก็แรงไปนิดนึงครับ
อืม
ตัวเขาหน่อยมาก
เขาก็นอยนะครับแต่ผมก็ให้กำลังใจ
อืม
ว่าบางทีเราบังคับความคิดคนอื่นไม่ได้เลย
อืมอย่างตัวจันจิเองเขานอยปะคะพี่โอ
ฮะน้อย
อย่างตัวจันจิเขานอยหรือเปล่าเขานอยหรือเปล่า
น้อย เขาก็มีนอยอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าบางทีมันก็เดี๋ยวนี้บางคนคอมเมนต์ไม่คิดถึงใจคนอื่นอะไรเงี้ยอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์อะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมพี่โออืม
มีอยากมาตัดพ้อหรือแบบน้อยใจกับเราบ้าง
เออ
ก็มีเขาบอกเขาเครียดอะไรเงี้ยครับอืมปวดหัว
อืม เป็นหัวพี่โอให้กำลังใจจันจิยังไงบ้างอะคะ
ผมก็บอกว่าอย่าเอามาใส่ใจอะไรเงี้ยบางทีเราบังคับความคิดคนไม่ได้อะไรเงี้ยครับเราก็เรารู้อยู่แล้วเราทำอะไรดีไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็เอออย่าเอามาใส่ใจเรา
อืม อืม
ปกติแล้วเขาเป็นคนเหมือนแบบสดใสจะไม่ค่อยสนใจแบบคอมเมนต์เท่าไหร่แต่ครั้งนี้เหมือน TikTok แบบออกมาอัดอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าต้องแบบหนักมากๆ
อืม
ใช่ครับมันก็อาจจะบางทีอาจจะ ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวมากไปอะไรเงี้ยครับ
อย่างอย่างตัวพี่โอเองล่ะมองยังไงกับการแบบเขาไปแบบทำสวยมาอะไรอย่างเงี้ยชมเขาหรืออะไรยังไงเขาบ้าง
ผมว่ามันเป็นสิทธิของส่วนบุคคลนะครับเราไม่ควรไปก้าวก่ายเขาใครเขาอยากทำอะไรเป็นสิทธิของเขาเขาชอบแบบนั้นเขามีความสุขเขาไม่ได้ทำให้เราทุกข์เนี่ยครับเราจะไปทุกข์กับเขาทำไม
อืม อืมแต่ว่าเขาสวยไหมคะ
สวยสิจ๊ะ
เออ
อืม
สวยขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
สวยขึ้นจ้ะ
เออ
ทุกวันจ้ะ
เออเห็นไหมล่ะอ่า โอเคเนาะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ